บัตรประชาชนแบบดิจิตอลแล้วก็ทะเบียนบ้านแบบดิจิตอลนะคะ สามารถยืนยันตัวตนด้วยตนเองได้แล้วผ่านแอปนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม AquarTech ไว้ด้วยค่ะ เวอร์ชัน2.2 นะคะ เขามีการเปลี่ยนไอคอนแล้วนะคะ จาก feedback ของหลายๆคน ที่สำคัญนะคะ การยืนยันตัวตนทำได้เองแล้วด้วยนะคะ ขั้นตอนที่เราทำเองง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เปิดแอปขึ้นมานะคะ ถ่ายภาพหน้าบัตร หลังบัตร ถ่ายภาพหน้าตรงตัวเองนะคะ แล้วก็สร้างรหัส 8 หลัก ตอนถ่ายภาพหน้าตรงเราขอเน้นอีกทีนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเอาแค่กรอบหน้านะคะ เพื่อนๆควรแต่งกายให้สุภาพนะคะ ไม่โป๊เปลือยนะคะ เพราะจริงๆมันเก็บภาพทั้งหมดค่ะ แต่ใครทำเองไม่ถนัดไม่เป็นไรนะคะ ไปทำกับเจ้าหน้าที่ได้เหมือนกันนะคะ ระบุเลขบัตรประชาชน สแกน QR code จากแอป แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน 8 หลักค่ะ ให้ดูโลโก้อีกทีนะคะ ว่าเขามีการปรับเปลี่ยนตามคำแนะนำของประชาชนจริงๆนะคะ ลากันทีกับการพกบัตรแบบเดิมๆนะคะ พวกรีวิวหรือว่า feedback นะคะ อย่างที่เราบอกก็คือวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์แล้วก็มีแนวทางแก้ไขนะคะ ให้กำลังใจทีมงานเขาก็จะนำไปปรับปรุงนะคะ พอเราทำการลงทะเบียนบัตรประชาชนแบบดิจิตอลแล้วนะคะ ทะเบียนบ้านแบบดิจิตอลก็ลิงก์กันง่ายมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญมีข้อมูลเก็บเยอะมากบางอันเรายังไม่รู้เลยค่ะ ซึ่งเราก็ต้องมาดูความปลอดภัยของทางหน่วยงานรัฐบาลที่ดูแลข้อมูลตรงนี้นะคะ เรื่องการใช้งานแอปการยืนยันตัวตนทำได้ด้วยตัวเองเรียบร้อยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้างานอีกทีนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่จะนำไปปรับใช้ยังไงบ้างนะคะ